โปรแกรมสั่งจิต 15 นาที ชีวิตร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้น ด้วยการใช้ Affirmation ยืนยันเชิงบวกกับตัวเอง ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ผ่อนคลายร่างกายทุกครั้งที่ฟัง หายใจเข้าออกช้าๆ ผ่อนคลาย เบาสบาย และพร้อมฟัง พูดตาม ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโชคลาภ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องเงินที่ไหลเข้าทุกทิศทาง ฉันน้อมรับเงินก้อนใหญ่ในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินทองก้อนใหญ่ เงินไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันน้อมรับโชคลาภและเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ชีวิตฉันร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จทุกวัน ชีวิตฉันรุ่งโรจน์ ร่ำรวย และมั่งคั่ง ฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ฉันร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันประสบความสำเร็จตลอดไป ฉันประสบความสำเร็จทุกทิศทาง ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ฉันน้อมรับเงินก้อนใหญ่ ที่ไหลเข้ามาทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันเสมอ ฉันคู่ควรและดีพอกับเงินก้อนใหญ่ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินจำนวนมหาศาล หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ ชีวิตฉันรุ่งเรืองทุกวัน ชีวิตของฉันรุ่งโรจน์ ฉันรับเงินก้อนใหญ่ตลอดเวลา มีโชคลาภสำหรับฉันเสมอ ฉันประสบความสำเร็จรอบทิศทาง ฉันเจริญรุ่งเรืองและเหลือเฟือที่สุด มีเงินทองเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่ทุกวัน เงินหาง่ายมาก เงินหาง่ายมาก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันจูนจิตกับความร่ำรวยเสมอ ฉันดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมั่นใจในการหาเงิน เก็บเงิน บริหารจัดการเงิน พลังงานดีของฉันดึงดูดเงินทุกวัน ชีวิตร่ำรวยเป็นของฉันแล้ว ชีวิตมั่งคั่งเป็นของฉันแล้ว เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันดึงดูดโชคลาภรอบทิศทาง ความมั่งคั่งอยู่รอบตัวฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันจูนจิตตัวเองเพื่อดึงดูดเงินทุกวัน เงินทองก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว เงินทองก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโชคลาภ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องเงินที่ไหลเข้าทุกทิศทาง ฉันน้อมรับเงินก้อนใหญ่ในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินทองก้อนใหญ่ เงินไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันน้อมรับโชคลาภและเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ชีวิตฉันร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จทุกวัน ชีวิตฉันรุ่งโรจน์ ร่ำรวย และมั่งคั่ง ฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ฉันร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันประสบความสำเร็จตลอดไป ฉันประสบความสำเร็จทุกทิศทาง ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ฉันน้อมรับเงินก้อนใหญ่ ที่ไหลเข้ามาทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันเสมอ ฉันคู่ควรและดีพอกับเงินก้อนใหญ่ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินจำนวนมหาศาล หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ ชีวิตฉันรุ่งเรืองทุกวัน ชีวิตของฉันรุ่งโรจน์ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ตลอดเวลา มีโชคลาภสำหรับฉันเสมอ ฉันประสบความสำเร็จรอบทิศทาง ฉันเจริญรุ่งเรืองและเหลือเฟือที่สุด มีเงินทองเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่ทุกวัน เงินหาง่ายมาก เงินหาง่ายมาก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันจูนจิตกับความร่ำรวยเสมอ ฉันดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมั่นใจในการหาเงิน เก็บเงิน บริหารจัดการเงิน พลังงานดีของฉันดึงดูดเงินทุกวัน ชีวิตร่ำรวยเป็นของฉันแล้ว ชีวิตมั่งคั่งเป็นของฉันแล้ว เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันดึงดูดโชคลาภรอบทิศทาง ความมั่งคั่งอยู่รอบตัวฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันจูนจิตตัวเองเพื่อดึงดูดเงินทุกวัน เงินทองก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว เงินทองก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโชคลาภ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องเงินที่ไหลเข้าทุกทิศทาง ฉันน้อมรับเงินก้อนใหญ่ในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินทองก้อนใหญ่ เงินไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันน้อมรับโชคลาภและเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ชีวิตฉันร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จทุกวัน ชีวิตฉันรุ่งโรจน์ ร่ำรวย และมั่งคั่ง ขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ